มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โปรดเกล้า พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า เหรียญรัตนาภรณ์ชั้นที่ 3 จำนวน 59 คน พลเอกประยุทธ์ได้ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายหน้า วันที่ 17 มิถุนายน 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ พระบรมราชโองการพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าและเหรียญรัตนาภรณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสิน มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า และเหรียญรัตนาภรณ์จำนวน 59 คน พลเอกประยุทธ์ได้ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายหน้า ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษา และขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ